น้องบอมกินอะไรลูก ได้กินอะไร
บอมกินบ่ได้เผ็ดว่า
<laughs>
เอานี่นะ
จอยกินอะไร ข้าวต้ม หลับฝันดีเมื่อคืน
โอ้ย บอกเลยลุงสีแบบบืดกะ
<laughs> อาหารเช้าที่โรงแรมโลมิน่านะครับ ดีน้องบอมเป็นไงเมื่อคืนนอนหลับไหม
หลับครับ
นอนหลับ วันนี้มีโปรแกรมไปไหนเชียงใหม่ไปเที่ยวไหน
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เลยไปถามดู พี่ไวลินมาแล้ว นัทเป็นไงนอนหลับไหม
หลับสบาย
ฝันดีไหม
ไม่ฝันค่ะ
ไม่ฝันเลยพี่จอยนอนไม่หลับทั้งคืนไม่ใช่เหรอเห็นว่านอนไม่หลับเลย
พี่จอยนอนไม่หลับเลย สีเขา
สีข้าว สีเข่าหมดขึ้น
อยู่ซื่อกับตื่นกันมาสีเขา
โอ้ยปูกับตี 3ตี 4กับตื่นแล้ว วันนี้เรามีโปรแกรมไปเที่ยวไหนครับ
ไปเที่ยวดอยอินทนนท์
โอ้ไปเที่ยวดอยอินทนนท์นะครับเช้านี้นะครับขณะนี้เวลา 8 นาฬิกาเท่าไหร่โดนัส ขณะนี้เวลาเท่าไหร่นะ
8:07
7 นาทีวันนี้จะไปเที่ยวไหนนะโดนัทโปรแกรมเชียงใหม่ทัวร์เรา
ไป ดอยอินทนนท์
ไปดอยอินทนนท์นะครับ
ดีครับวันนี้
วันนี้เช้านี้
ตื่นเช้าที่สดใส เพราะว่าหลับกันแบบ
ที่สดใส
เหมือนตาย
ใช่ไหมโอ้เห็นบอกว่าพี่จอยบอกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเมื่อคืนสีข้าวทั้งคืน
จอยสีข้าวทั้งคืนครับผมปิดรถสีข้าวไม่ได้เมื่อคืน เสียงโคตรดัง แต่ผมหลับไม่รู้เรื่อง
หลับไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าเหนื่อย
เช้านี้เราจะไปไหนดี
เช้านี้คุยกับพี่ยาเมื่อกี้คือ เราจะขึ้นดอยอินทนนท์เลย
ครับ
ขึ้นดอยอินทนนท์กินข้าว อาหารเหนือ
ครับ
ที่ทางขึ้นมันจะเป็นพวกข้าวซอยเป็นร้านดังของเขาแล้วเราก็จะลงมา
อืม ครับ
ตอนเย็น เราว่าจะตีขึ้นไปเที่ยว เชียงราย
โอเค
รับไปบ่าย
ไปเที่ยวเชียงรายโอ้ไปเชียงรายเหรอโอ้สุดยอดเลย
เชียงรายไปวัดร่อง โอเค
โอเค
ไปมือ
ครับผม เช้านี้นะครับที่เชียงใหม่ปัญญาฤทธิ์
ครับ
มื้อนี้ไปไสดีมื้อนี้
มื้อนี้ขึ้นดอยอินทนนท์ครับ
ครับไปที่ถนน
ดอยอินทนนท์กิ่วแม่ปาน
ครับ
นะครับ พระธาตุนี่ยังก่อนครับ
พระธาตุ
พระเมธานีดล
โอ้พระธาตุพระเมนทหิดล
เมธานีดลนภพลภูสิริ
อ๋อ ครับวันนี้เราก็จะคงจะ ไม่ใช่ adventure นะครับไม่ใช่ adventure แต่เราจะไปสบายๆเรื่อยๆ slow life นะครับ
ไปเรื่อยๆครับ ไม่มีแผน
ไม่มีแผน <laughs> no planning no plan เนาะ นี่ก็คือเช้าที่โรงแรม ไหนล่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนงวกหน้ามาสิเมื่อคืนนอนหลับไหม
หลับค่ะ
ฝัน
หลับ ไม่ฝันค่ะ
ไม่ฝันเลย ไม่ฝันแต่หลับอย่างดี
หลับอย่างดี
นี่ครับเราก็จะไป2 คันรถตู้และ Fortuner นะครับ ไปแล้วพี่โหน่งก็ไปแล้วในเช้านี้ หลับไหม
หลับครับผม
ฝัน
ไม่ฝัน
ไม่ฝัน <laughs> หลับไม่ฝัน ในนี้ก็เวลา 8:09 น.นะครับวันนี้เราจะมีโปรแกรมไปที่ ลืมอีกแล้ววันนี้เราจะไป
ดอยสุเทพดอยอินทนนท์
ดอยอินทนนท์ก่อนนะครับ ไปดอยอินทนนท์ไปหลายที่อยู่นะครับเดี๋ยวค่อยดูติดตามนะครับ
เก็บ
มารถเก็บ
ขึ้นมาเลยลูกเนี่ย
ครับโปรแกรมแรกของวันนี้นะครับที่เชียงใหม่เราจะไปที่ดอยอินทนนท์ก่อนนะครับ
โทรศัพท์ป่าน้ำบอมบ่
มันมีมอไซค์อยู่นี่เด้
เออบ่เป็นหยัง บ่ถึง
55ได้เลยปูเห็ดเมื่อกี้
เออมันดอยอีหยัง
ดอยอินทนนท์
น้ำเนื้อและหมูและมันแก้ไหม แก้หมูด้วยนั้นไม่เอานะครับไม่เอานะครับ ครับรับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ข้าวซอยเนื้อหนึ่ง
ซอยเนื้อหนึ่งนะครับ
เช้านี้เรามาแวะทานข้าวที่ร้านข้าวซอยร้านข้าวซอยอะไรนะครับพี่หนุ่ม
ข้าวซอยกะโหล้งครับผม
โอ้ข้าวซอยกะโหล้ง
ร้านดังร้านดัง
อยู่ที่อำเภอ
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
จอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับออกจากเชียงใหม่มาประมาณ50 กิโล กะโหละนี่แปลว่า
กะโหล้งแปลว่ากะลาครับผม
โอ้กะลาอีสานเราแปลว่ากะลามะพร้าว
ครับผม
ข้าวซอยกะโหลกนะครับ หรือกะลามะพร้าวนี่เองนะครับ
เอาของมันปูที่นะครับ ครับผมน้ำดื่มมีด้านหลังมีนะครับโอเลี้ยงชาดำชาเย็นมะพร้าว ข้าวเหนียวกรอบครับ มีข้าวซอยเนี้ยที่มีซอยหมูที่น้ำอยู่ที่สามที่แค่นั้นนะครับ ที่หลังมีสามที่นะครับ ข้าวซอยหมูหนึ่งซอยเนื้อหนึ่งน้ำหมูหนึ่งนะครับ มีสี่ท่าน
เช้าวันนี้เรามาอยู่ที่แวะมาทานข้าวอยู่ที่ร้านข้าวซอยกะโหลกนะครับใหม่นะครับ
แล้วไปจัดน้ำใหญ่น้ำแข็งโต๊ะห้ากับโต๊ะล่างหก หมดหนึ่ง
เป็นไงเช้านี้
วันนี้เราจะพามากินน้ำเงี้ยวข้าวซอยที่เมืองเจียงใหม่
เดี๋ยว นั่งแบบชอบดี
ยังเชียงใหม่
สบายสบาย
ใช่ค่ะ
อยู่ที่อำเภอ
ลาน อำเภอ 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 อำเภอหยังวะ
จอมทองใช่ไหมลูก
อำเภอจอมทอง
อำเภอจอมทอง
ร้านสวยมากเลย
ไหนไวลินกินข้าวหรือยังเช้านี้
ยังรอข้าวซอยกับขนมจีนค่ะ น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวเป็นไง โดนัท
ค่ะ หลับมาตลอดทาง
หลับมาตลอดทางพี่บาสล่ะ
เหมือนกันค่ะ
มีความสุขไหมพี่บาส อ๋อ
มัน
ฮะ
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว ข้าว อะไรนะพี่จอยข้าวซอย
กับว่าเห็น
ข้าวซอยจ้ะ
เฮ้ยพี่โหน่งเอาหนูด้วย
อันนี้
ก่อนที่พี่โหน่งจะนั่ง
ไปวันนี้นั่งตรงนี้ดีกว่า นั่งทำอย่างนี้ก็ได้
ว่าจะใส่
นั่งตรงนี้ดีกว่านี่ตรงนี้ข้างหลัง
เป็นยังไงรสชาติ อร่อย
แซ่บบักคัก แซ่บบักคักแซ่บอีหลีเหรอ
เหรอ <laughs>
บ่เคยขึ้นรถที่รถขึ้นเขาร่างตั้งเกียร์ไว้เสียประสาท
เออ กูเหยียบเบรกกับเหยียบเบรกได้เลย
แป๊บนึง ไอ้นี่มันเยอะ
เป็นไงน้องบอมทานหรือยังลูก เขาเอิ้นว่ายังเก นี่ยัง
อันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
อันนี้ข้าวซอยเนื้อข้าวซอยหมู
โอ้ข้าวซอยเนื้อข้าวซอยหมู
สเต็ก
โอ้น้องเบส น้องเบสคืออะไรครับ
หมูสเต๊ะครับ
หมูสเต็ก